สำหรับใบนี้นะคะก็จะเป็นกระเป๋าสะพายข้างนะคะ ใบเล็กๆนะ น่ารักนะคะ ตัวกระเป๋าเขาก็จะเป็นลายซีสีกาแฟนะคะแล้วก็มีพิมพ์ลายดอกไม้นะคะ ทั้งหน้าแล้วก็หลังนะ ตัวอะไหล่เขาจะเป็นอะไหล่สีทองนะคะ แล้วก็ตัวสายตรงนี้จะเป็นสายสีดำนะคะ ตัวสายสะพายข้างไม่สามารถถอดได้นะคะ แต่ว่าสามารถปรับระดับได้ นี่นะคะที่ปรับระดับ เดี๋ยวนุ่นสะพายให้ดูก่อนนะสะพายเราก็ประมาณนี้ นี่นะคะ ใบเขาก็แบบเล็กๆนะคะกำลังสวย เอ่อ เดี๋ยวต้องมีลูกค้าถามว่าใส่กระเป๋าสตางค์ยาวได้ไหม นุ่นลองแล้วนะคะ ใบนี้ใส่กระเป๋าสตางค์ยาวไม่ได้ เดี๋ยวนุ่นใส่ให้ดู อันนี้กระเป๋าสตางค์ยาวนะคะ ใส่ไปแล้วเขาจะติดแบบนี้นะ แล้วก็ส่วนกระเป๋าสตางค์สั้น ถ้าเป็นรุ่นแบบนี้นะคะ เป็นรุ่นแบบเอ่อแบนๆหน่อยนะคะ ด้านข้าง ใส่เข้าไปใส่ได้นะคะ เขาก็จะไม่ตุง คือเขาก็จะแบบพอดีนะคะ เพราะว่าตัวฐานตรงนี้เขาก็ประมาณนิ้วนิ้วครึ่งได้นะคะ ใส่ได้ไม่ตุงแล้วก็พื้นที่เหลือนะคะ ส่วนถ้าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะ กระเป๋าสตางค์ที่เป็นรุ่นนี้ รุ่นนี้คือเขาก็จะหนาขึ้นมาหน่อยนะ เวลาใส่เดี๋ยวนุ่นใส่ให้ดู ใส่ก็ใส่ได้นะคะ ตุงนิดๆแต่ไม่มากเห็นไหมคะ มันจะตุงขึ้นมาหน่อยหนึ่งแต่ว่าก็ไม่ได้ตุงมากนะคะ ก็ใส่ได้นะ นี่นะคะ อ่า แล้วก็โทรศัพท์อะไรก็ใส่ได้ปกตินะคะ ส่วนด้านในของใบนี้ ด้านในเป็นช่องโล่งๆแบบนี้เลย แล้วก็มีช่อง ช่องใส่บัตรให้นะคะ หนึ่ง สอง มีช่องใส่บัตรให้สองช่องนะคะ แค่นั้นนะ ส่วนตัวนี้ ขนาดนะคะ เดี๋ยวนุ่นวัดให้ นุ่นวัดความสูงก่อนนะ ความสูงเขาประมาณห้านิ้วนะคะ โดยประมาณนะ แล้วก็ความกว้างเขาประมาณเก้านิ้วนะคะ นี่นะ ประมาณเก้านิ้ว เกือบเกือบเก้านิ้วนะคะ แล้วก็ตัวฐานกระเป๋าตรงนี้ประมาณนิ้วครึ่งนะคะ ก็ใครสนใจนะคะ ลองดูนะ เดี๋ยวนุ่นสะพายให้ดูอีกรอบหนึ่ง นี่นะคะ สะพายแล้วสวยนะ ใบเขาก็จะแบบเล็กๆนะคะ แต่ว่าจุของได้เยอะนะรุ่นนี้